อีกข่าวหนึ่งจาก Voice TV นะคะในขณะที่ตาลิบันผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่สั่งห้ามลูกชาวบ้านนะคะสั่งห้ามลูกชาวบ้านทั้งประเทศเนี่ย ไม่ให้เรียนหนังสือห้ามลูกสาวนะคะ แต่ลูกสาวตัวเองเนี่ยกลับส่งไปเรียนต่างประเทศนั่นแสดงให้เห็นว่าหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยมันคือหลักกูต่างหากใช่ไหม ถ้าเคร่งศาสนามากๆก็ต้องไม่มีข้อยกเว้นถ้าผู้หญิงทุกคนเรียนหนังสือไม่ได้แล้วทำไมลูกหลานตาลิบันถึงส่งลูกสาวไปเรียนต่างประเทศ ตาลิบันส่งลูกสาวไปเรียนต่างประเทศ ขณะที่สั่งปิดโรงเรียนในประเทศห้ามเด็กหญิงลูกชาวบ้านเข้า หลังจากตาลิบันเข้ายึดอัฟกานิสถานเมื่อสิงหาคมพุทธศักราช 2564 กลุ่มกองกำลังติดอาวุธอิสลามดังกล่าวยังคงปกป้องประเทศตามกฎหมายอิสลามที่ถูกตีความอย่างเคร่งครัดและสั่งห้ามไม่ให้นักเรียนหญิงเดินทางไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสืออย่างไรก็ดีมีรายงานพบว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของตาลิบันหลายรายได้ส่งลูกสาวตนเองไปเรียนหนังสือในต่างประเทศแทน Afghanistan Analyst Network รายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของตาลิบันหลายรายได้ส่งลูกสาวของตนเองไปศึกษาในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ในขณะที่เด็กหญิงหลายล้านคนในประเทศได้รับผลกระทบจากกฎของตาลิบันที่สั่งห้ามไม่ให้พวกเธอไปเรียนหนังสือได้ตามปกติอย่างที่อัฟกานิสถานเคยมีมาก่อนการยึดครองของตาลิบัน ตั้งแต่ทุกคนในประเทศเพื่อนบ้านได้ไปเรียนหนังสือ ลูกของพวกเราก็ต้องการจะกลับเข้าไปเรียนด้วยเช่นกัน หนึ่งในสมาชิกเจรจาของตาลิบัน ในโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์เพื่อแสดงเจตจำนงว่าพวกเขาต้องการจะให้ลูกสาวตนเองเดินทางมาเรียนหนังสือในกาตาร์ ในขณะที่โรงเรียนทั่วอัฟกานิสถานถูกปิดและสั่งห้ามไม่ให้เด็กหญิงเดินทางมาเรียนหนังสือจากรายงานของ AAN หรือ Afghanistan Analyst Network ยังได้ระบุอีกว่า ลูกสาวของรัฐมนตรีในกระทรวงหนึ่งของตาลิบันและอดีตสมาชิกของสภาผู้นำตาลิบันกำลังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของกาตาร์ทั้งนี้อีกสองสมาชิกตาลิบันเปิดเผยว่าพวกเขาได้ทิ้งลูกสาวตนเองเอาไว้ที่โดฮาเมื่อพวกเขาต้องเดินทางกลับมายังกรุงคาบูลของอัฟกานิสถานเพื่อไม่ให้การศึกษาของลูกสาวตนพบกับอุปสรรคด้านการศึกษา สมาชิกตาลิบันและครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่หมายถึงในกาตาร์มีความต้องการอย่างชัดเจนสำหรับการศึกษาสมัยใหม่และไม่ต่อต้านการศึกษาทั้งในเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงในทุกช่วงอายุ เจ้าหน้าที่ของตาลิบันที่อาศัยอยู่ในกาตาร์ให้สัมภาษณ์กับทาง AAN ดังนี้ มีผู้นำตาลิบันบางรายที่หลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกตนเองเข้าเรียนหลักสูตรที่มีความเป็นตะวันตกในหลักสูตรและเลือกจะส่งลูกของตนเองไปศึกษาในระบบอิกราซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนตามศาสนาในปากีสถาน สถานที่ที่ผู้นำตาลิบันเคยใช้เป็นที่ลี้ภัยกว่า 20 ปีที่ผ่านมา อัฟกานิสถานกำลังเผชิญหน้ากับสภาวะอดอยากหลังจากที่ตาลิบันเข้ายึดอำนาจประเทศโดยจากรายงานขององค์การอนามัยโลกระบุว่า เด็กหลายล้านรายกำลังเผชิญหน้ากับภาวะทุพโภชนา เช่นเดียวกันกับรายงานจากทางสหประชาชาติที่พบว่าประชาชนอัฟกานิสถานกว่า 97% มีสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่อยู่ต่ำกว่าระดับเส้นความยากจน นอกจากนี้ตาลิบันยังสั่งห้าม ไม่ให้เด็กหญิงที่มีอายุมากกว่า 12 ปีขึ้นไป สามารถเดินทางไปเรียนหนังสือในโรงเรียนได้ โดยคิดเป็นจำนวนกว่า 2 ใน 3 ของ 34 จังหวัด ทั่วประเทศอัฟกานิสถาน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายรายของตาลิบัน สั่งห้ามการศึกษาที่มีรากฐานจากตะวันตกมาปะปน และส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนตามระบบอิสลาม และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของตาลิบันหลายคน ส่งลูกตนเองเข้าเรียนในระบบการเรียนแบบอิสลามดังกล่าวด้วย คือตาลิบันเหล่านี้เนี่ยเขายังเชื่อมั่นในระบบการศึกษาว่าจะทำให้ชีวิตลูกหลานเขาดี การศึกษาทำให้พวกเธอมีชีวิตที่ดี พวกเธอจะรู้เรื่องสิทธิของสามีได้ดีขึ้น และจะสามารถฝึกสอนลูกชายและลูกสาวตนเองได้ดีขึ้น <laughs> แล้วทำไมไม่ให้ลูกชาวบ้านเรียน นี่คือกฎอิสลาม คนไทยที่อยู่ดีกินดี อิสลามที่มาอาศัยในแผ่นดินไทยออกลูกออกหลาน แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยเนี่ย เพราะว่าเสรีภาพที่ศาสนาพุทธมีให้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศที่เป็นรัฐอิสลาม การสนับสนุนคือตาลิบันนี่นะคะ ก็คือกลุ่มเด็กนักเรียน กลุ่มนักเรียนที่เรียนศาสนาเป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม เช่นปอเนาะตาดีกา ที่รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนอย่างไม่ลืมหูลืมตา โรงเรียนเหล่านี้เป็นที่เพาะเชื้อความคลั่ง ความเคร่งในศาสนาที่เกินห่างไกลจากโลกความเป็นจริง รัฐบาลควรจะต้องพิจารณาอย่างจริงจัง ควรจะต้องยุติการให้ทุนสนับสนุนการเรียนศาสนาแบบนี้
ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในเวลานี้คือการเพาะเชื้อความคลั่งในสมองของเด็กๆ จนทำให้กลายเป็นโรคติดเชื้อ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศในเวลานี้เป็นการสร้างสถานการณ์โดยใช้ศาสนาเป็นข้ออ้าง เมื่อใช้ศาสนาเป็นข้ออ้าง ก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาแตะต้อง ทั้งที่มีนัยยะสำคัญที่จะใช้ศาสนารุกคืบ รุกราน คุกคาม แล้วก็แบ่งแยกดินแดน ท้ายที่สุดตอนนี้มันไม่แบ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะยึดทั้งประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ